สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเย็น วันนี้ก็ เป็นโชคดีมากเลยที่มาจังหวัดยโสธรแล้วก็ได้ลองขี่ม้า ครั้งแรกนะคะที่ขี่ม้าเองแล้วก็ ฝึกหมายถึงที่จะลอง จ็อกกิ้งเองหมายควบม้าเองอะไรเอง นะคะ เป็นอะไรที่ยากมากเลยเนี่ยตอนนี้ก็กำลัง กำลังให้ม้าลอง ลองแบบเดินเดินเดินอยู่ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่อันตราย อุ้ยม้าควบ นี่ค่ะ ม้าที่กำลังควบอยู่ เห็นไหมเนี่ยอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวถ่ายตัวหลังให้ดู นี่รูปทรงม้าของเรา เป็นสีม่วงม่วง นี่กำลังควบอยู่ตัวหนึ่ง สุดยอดอ่ะ ฟินได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปควบจริงนะ อันนี้ม้ากำลังวิ่ง เดี๋ยวเราจะมีแบบ วิ่งแบบก้าวยาวๆอ่ะ โหมันจะเร็วมาก จะตกโอ้ย มีความสุขจังเลยอ่ะ เหมือนได้ขี่ม้า เฮ้ย ไปขี่ม้าก่อนนะ เดี๋ยวตกม้า บ๊ายบาย